เฮ้ยไอ้นนท์มาดิ ไอ้นนท์ช่วยดิไอ้นนท์ไอ้นนท์
เฮ้ย
ไอ้นนท์เอ้ย สุดยอดไอ้นนท์ สุดยอดเว้ย สุดยอดไอ้นนท์สุดยอด
เฮ้ยเก่งมาก
เท่เฮ้ยเล่น
เล่นเล่น
เล่นเลยเล่นเลย
สักหน่อยสักหน่อย
ไม่เอาไป ไปเลยไปเลย ยอดนนท์สู้เขาเว้ย เฮ้ยนนท์ อ่ะ
Thank you
นี่อะไร มันเล่นอะไรวะ
อะไร
เล่นอะไร
ไปด่าเขา
นั่งด้วยเถอะไปหน่อย
เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยเอา ไม่เอาเหรอ
เราอิ่มแล้วอะ กินเลยซื้อมาให้
โต๊ด
ฮะ
เอาวะ
เฮ้ยไม่เป็นไรกินเลยอิ่มแล้ว
เฮ้ยอิ่มอะไรแล้วคนละครึ่งอะคนละครึ่ง
อ่า
อ่ะ เฮ้ยอีกนิดอีกนิดนึงอีกนิดนึงเออ
แอบไปคิดมากกว่าคนคุ้น เคย ทุกวันฉันได้แต่ห้ามใจ เพื่อนรักเปลี่ยนเป็นรักเพื่อนได้ไหม บอกไป กลัวเธอเกลียดฉัน เป็นได้แค่ไหนก็แค่นั้นแค่ได้รักเธอ แม้ว่าเธอไม่รักกัน ก็ขึ้นสวรรค์ในใจแล้ว เป็นได้แค่ไหนก็ไม่รู้ รู้แค่รักแท้แม้จะไม่มีทาง
นนโตด้า
แกพี่เขาน่ารักเนอะ
งานดีป้า
ป้อนกันด้วยอยากให้คู่นี้เป็นแฟนกันจริงๆสักทีเนอะ
นักกีฬาโรงเรียนกับนายเด็กเรียนเหรียญทอง
เฮ้ยเฮ้ยชื่อนี้ดีอ่ะขอนะจะเอาไปเขียนฟิก
เฮ้ยใครวะ ไอ้นนท์มึง
อะไร
บ้ากับใครไอ้นนท์
อะไรไม่ได้ทำอะไรเลย
ไอ้นนท์
ไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ทำอะไรเลย
มานี่ไอ้นนท์อุ้ย ไอ้นนท์มานี่โอ้ยไอ้นนท์มานี่เลยไอ้นนท์ นี่แกล้งใคร แกล้งใครนนท์อาจแกล้งใคร ไอ้นนท์นี่เลยไอ้นนท์โอ้ยยุ่งไปแล้วโอ้ยแกล้งกูไอ้นนท์
นนท์
ฮะ
หิวปะไปหาอะไรกินกัน
เออเฟิร์นไปก่อนได้เลยนะพอดีเราต้องรีบไปทำรายงานกับไอ้โต๊ดอะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย เอ้ยอย่าแกล้งดิ เฮ้ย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 
นนท์ ในบอกว่ารีบไปทำรายงานไง มาแอบทำอะไรกันตรงเนี้ย
ไม่ก็นี่ไงมาช่วยมันหาหนังสือรายงานไง
ก็เห็นกันอยู่ ว่ามันไม่ใช่อ่ะ เราคิดว่านนท์กับโต๊ดเป็นผู้ชายแท้ๆซะอีกอ่ะ
บอกแล้วไงว่าไม่ได้ทำอะไรจริงๆ
โกหก ทำอะไรอ่ะก็เชิญตามสบายเถอะ
เฟิร์น ถึงเรากับโต๊ะจะเป็นอะไรกันจริงๆอะ ยังไงพวกเราก็เป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
เพื่อนรักเปลี่ยนเป็นรักเพื่อนได้ไหม บอกไป กลัวเธอเกลียดฉัน เป็นได้แค่ไหนก็แค่นั้นแค่ได้รักเธอ แม้ว่าเธอไม่รักกันก็ขึ้น
ยังไงพวกเราก็เป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
ใจแล้ว เป็นได้แค่ไหนก็ไม่รู้ รู้แค่รักแท้แม้จะไม่มีทาง รักแล้วจะให้ทำยังไง
กินสิเราซื้อมาให้อ่ะ ยังไม่ได้กินข้าวกลางวันกันไม่ใช่หรอ
หายโกรธแล้วเหรอ
อืม
อ้าว หายโกรธแน่นะ
แน่
แน่อ้าว
ไป กลัวเธอเกลียดฉัน เป็นได้แค่ไหนก็แค่นั้นแค่ได้รักเธอ
บางครั้งการเป็นเพื่อนกันอ่ะ มันไม่ต้องสงสัยอะไรมากหรอก จริงปะ
ใจแล้ว